สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของวรดาทุกทุกท่านนะคะ ที่อยู่เมืองไทยและเมืองนอกทุกๆ คนทั่วโลกนี้นะคะ ที่เข้ามาดูมาชมช่องวรดาผ้าครามที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็กราบขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ วันนี้วรดาก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคยนะคะ เหมือนกับทุกๆวันที่เราพบนะคะ ถ้าไม่เกิดปัญหาใดๆเรื่องดินฟ้าอากาศ เราก็จะมาลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้วันนี้เราก็มีอากาศดีมากนะคะ วันนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้อากาศดีเย็นฉ่ำสบายนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกนะคะ ฝนตกมากๆเลยนะคะ เมื่อวานทั้งตกทั้งลม แต่ก็ยังดีที่เรากลับบ้านไปแล้วนะคะ พอดีตอนห้าโมงเย็นวรดาไปสวนลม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 มากเลยนะคะ ก็ยังรีบกลับมานะคะ และพอตอนกลางคืนฝนตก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 โอ้โหน่ากลัวมากนะคะ แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ แถวบ้านวรดาก็มีแต่บ้านหลังที่แน่นหนาอยู่นะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องวรดาขอเรียนขอย้ำให้ท่านอีกนะคะ ว่าสินค้าของเราโอนเงินก่อนเท่านั้น เราไม่มีนโยบายเก็บปลายทางนะคะ สินค้าของเราตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันเมื่อท่านซื้อมานะคะ ถ้าท่านอยากได้สินค้าท่านก็โทรตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก เบอร์โทรลอยไว้นะคะ หรือ add ไลน์มาจากเบอร์นั้นแล้วก็แคปสินค้าส่งมาให้วรดานะคะ บางทีวรดาก็อ่านช้าก็กราบขออภัยเพราะทำงานหลายหลายอย่างหลายด้านนะคะ คนเดียวนะคะ ขอให้ท่านทักทายมา เวลาตอนนี้อยู่ที่ตลาดเปิดร้านหกโมงถึงเที่ยงนะคะ ถ้าหลังจากนั้นเราก็อาจจะตอบท่านไม่สะดวกบางทีเราไปทำงานอย่างอื่นนะคะ รออีกสักครู่นะคะวรดามีแผนที่จะย้ายร้านนะคะ ย้ายร้านขึ้นไปเปิดอยู่ที่บ้านนะคะ จะไปสร้างสร้างอันห้องเล็กๆนะคะ ที่เป็นโมเดิร์นขึ้นมาสร้างขายผ้าครามเราด้วยไรเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตน้อยๆนะคะ ตามกำลังของเราควบคู่กันไปนะคะ เพราะว่าเนื่องจากหลานสาวหลานน้อยค่ะ ที่เป็นลูกของลูกชายคนเล็กนะคะ อยู่อำเภอ วาริชภูมินะคะ ตอนนี้เอาไปให้คุณแม่ดองเลี้ยงนะคะ ก็อายุใกล้สองปีแล้วถ้าโอกาสต่อไปเราก็คงได้นำหลานเข้ามาเรียนหนังสือในเมืองเนาะน้องอองฟองก็ไปเรียนหนังสือที่กรุงเทพแล้วกับลูกสาวคนกลางของวรดานะคะ ตอนนี้วรดาก็ทำงานคนเดียวอยู่คนเดียวนะคะ น้องอองฟองก็ไปกรุงเทพแล้วก็เดี๋ยวสักครู่ก็จะได้นำหลานสาวมานะคะ แล้วก็เราก็จะถ้าได้เซ้งร้านนะคะ เราจะไปทำกิจการอยู่บ้านนะคะ แต่หน้าร้านของเราเราจะไม่ทิ้งนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเข้ามาติดตามเหมือนเดิมได้ซื้อของได้ตลอดเหมือนเดิมนะคะ วันนี้วรดาก็จะมาจัดโปรให้ท่านนะคะ เป็นเสื้อผ้าครามแท้สกลนคร สินค้าทรดาแต่ละคลิปแต่ละคลิปให้ดูคลิปนั้นๆนะคะ สินค้าถ้าขายแล้วเราก็จะคัดออกเราจะเอาตัวที่มีสินค้าเท่านั้นที่เข้ามาให้ท่านนะคะ ขอให้ท่านดูท่านชมท่านเลือกท่านอยากได้ผืนไหนตัวไหนทักมาเลยนะคะ วันนี้เคสนี้นะคะเราจะมายกนะคะ เราจะมายกเสื้อตัวนี้เป็นเสื้ออัดกาวผ้าครามแท้สกลนครนะคะ จริงๆเสื้อตัวนี้พันหกพันแปดจะขายยืนอยู่ก็อยู่พันสามนะคะ แต่วันนี้วรดามาลดนะคะ ช่วงนี้สินค้าก็เหี่อยๆนะคะ เราให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อผ้าครามแท้สกลนครนะคะ อกสี่สิบสองนะคะถ้าถ้าวรดาก็ใส่สบายแบบหลวมนิดหน่อยนะคะให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะใส่สบายนะคะใส่สบายง่ายๆนะคะผ้าของเราตัดด้วยผ้าคามแท้สกลนครตัดงานละเอียดนะคะเจาะฉลุตรงนี้นะคะถ้าช่างไม่เก่งคนฝีมือไม่ถึงก็จะเจาะไม่ได้นะคะมันจะลุ่ยเพราะผ้าคามนี้จะใช้งานปานีตนะคะเราก็จัดโปรให้ท่านแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะบางครั้งก็ได้แต่ค่าผ้าค่าช่างนะคะเราก็ขายขายเพื่อให้ช่างก็มีงานเราก็ได้ขายเร็วๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวันนี้สินค้าเรามีพร้อมขายให้ท่านที่ยกขึ้นนะคะโอเค แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยนะคะสวยงามตัวจริงของเขาเด่นงามมากนะคะแต่จะช้าก็คือบางทีคนมาอกไม่เท่ากันนะคะอันนี้อกสี่สิบสองเหมือนกันนะคะเราก็มาแบ่งปันท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านต้องการอยากได้ถ้ามันรวมนิดหน่อยนะคะก็ใส่ได้แต่ถ้ามันฟิตแล้วก็แกะเกล็ดหลังออกได้นะคะหรือขยับข้างออกได้เพราะว่าของเราเผื่อไว้อยู่แล้วนะคะเราเผื่อไว้แน่นอนนะคะขอให้ท่านได้รับสินค้าดีๆงามๆรับรองค่ะเรามีสินค้าตรงหน้าปกให้ท่านแน่นอนเราไม่โกหกลูกค้านะคะเราขาขายด้วยความจริงใจนะคะให้ท่านไป หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองท่านใดสนใจทักเข้ามานะคะ ต่อมาอีกตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยเพิ่งตัดมานะคะนี่ค่ะอัดกาวอย่างดีเรียบร้อยเลยนะคะตัวนี้นะคะอกเท่าไหร่ดูก่อนนะคะอกอันนี้ก็สี่สิบสองเช่นกันนะคะวรดาเพิ่งตัดมานะคะแต่ขายไปแล้วคู่ของเขาอันนี้เป็นคอนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะคอตีเกล็ดทานตะวันนะคะสวยค่ะเราก็ให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะวันนี้เราแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะสินค้าทุกอย่างบางครั้งก็ไม่ได้กำไรเราอยากหมุนเราอยากได้เงินมาหมุนเวียนนะคะให้เร็วทุก ทุกๆด้านนะคะด้านคนขายผ้าหรือเราขายก็ให้เร็วนะคะเราก็ลดพิเศษสุดๆให้ท่านเลย หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่าส่งรอบละห้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ สำหรับค่าส่งนะคะวรดาจะเรียนอีกครั้งนะคะเพราะว่าวรดาก็เคยเรียนพ่อแม่พี่น้องไปเรื่อยแล้วนะคะ อ่าถ้าพื้นที่ทั่วไปธรรมดาห้าสิบบาทต่อหนึ่งรอบใช้ผ้าห้าชิ้นนะคะ หรือหนึ่งชิ้นนะคะ หนึ่งถึงห้า แต่ถ้าพื้นที่ห่างไกลที่พื้นที่ท่องเที่ยวนะคะอย่างอย่างสมุยหรือภูเก็ตอย่างเงี้ยจะเพิ่มไปอีกสี่สิบบาทเป็นรอบละเก้าสิบบาทนะคะขอเรียนท่านแต่บางครั้งวรดาก็ลืมนะคะอย่างเมื่อวานก็ส่งให้คุณแม่ท่านอยู่ที่ภูเก็ตนะคะก็เก็บแค่ห้าสิบบาทวรดาขาดทุนนะคะเพราะไปส่งเก้าสิบสี่บาทนะคะแต่วรดาก็ออกให้ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราก็หยวนหยวนอยู่แล้วนะคะเราสบายสบายเราขายของแบบ ด้วยความเป็นจริงนะคะเราขายง่ายๆอันไหนหยวนกันได้ก็หยวนไปนะคะวรดาเป็นคนง่ายๆค่ะ เป็นคนง่ายๆค่ะขายด้วยความจริงนะคะโอเคตัวนี้นะคะตัวนี้ก็สวยนะคะตัวนี้เป็นคอบัวนะคะอกสี่สิบสองแต่ตัวนี้จะใส่ได้ถึงสี่สิบสี่เพราะตัดใหญ่ขึ้นนะคะตัวนี้จริงๆต้องยืนขายได้เต็มที่ หนึ่งพันสามร้อย ราคาเขา หนึ่งพันแปดร้อย แต่วันนี้วรดาก็มาขอจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดรวมให้เลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ ให้ท่านพิเศษนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ได้ด้วย ใส่กุญแจบ้านได้ด้วย ใส่บัตรประชาชนใบขับขี่ได้ครบเลยนะคะ ให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆไปเลยนะคะ สินค้าของเราอันนี้ยกให้ท่านเป็น number สี่นะคะ สวยจริงๆ สินค้าของเราแบ่งปันท่านสุดๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ พิเศษไปเลยค่ะ มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวย อันนี้เป็นผ้าผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ อันนี้อกสี่สิบสี่นะคะ เป็นเนื้อหนานะคะ เนื้อหนาใส่สบาย เนื้อหนาตัวนี้ไม่ใช่ว่าจะแข็งกระดิกนะคะ ตัวนี้ยิ่งซักยิ่งนุ่มนะคะ เขาเป็นผ้าเข็นมือนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะ ใส่สบายง่ายๆ เป็นคอบัวสวย วรดาก็ให้ท่านนะคะ แบ่งปัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท number ห้านะคะ พ่อแม่พี่น้องขาท่านใดสนใจรีบทักมาเลย สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนพร้อมแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงมีแท้แน่นอนเราไม่ได้โกหกลูกค้านะคะ เราขายของตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้อกสี่สิบหกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีกระเป๋าแล้วก็มีอัดกาวเรียบร้อยเหมือนกันนะคะวรดาก็แบ่งปันให้ท่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทให้ท่านสุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ number หกนะคะ ตัวที่หก number หกนะคะ หากท่านใดสนใจทักมา หากท่านใดอยากได้สินค้าก็โอเคนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขาย ผ้าของเรามีแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ เราก็จัดโปรไปเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเหมือนกันนะคะ number หก อกสี่สิบหกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อัดกาวเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ สวยค่ะ ผ้าของเรางามค่ะ เนื้อดีนะคะ เนื้อดีผ้าของเราสวยค่ะ เนื้อดีนะคะ เนื้อดีงามมากนะคะ ต่อมาเราก็มีเสื้อตัวนี้นะคะ ที่ยังเหลืออยู่นะคะ ปกติเสื้อตัวนี้จะมี สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ แต่ตอนนี้เหลือแค่ สามหก สามแปด สี่สิบ นะคะ เราก็จะมาแบ่งปันท่านเหมือนเดิมนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาท จริงๆเสื้อตรงนี้ต้องขาย หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะ แต่เราก็ขายให้ท่านราคาเดิมนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆนะคะ number เจ็ด หากท่านใดสนใจทักมาเลย หากท่านใดอยากได้สินค้าผ้าครามแท้สกลนครทักมานะคะ เพราะวรดาขายของตรงหน้าปกไม่ไม่โกหกลูกค้านะคะ ขายแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ อันนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ อันนี้อกสามสิบแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทเช่นกันอกสามสิบแปดนะคะ อัดกาวเรียบร้อย อัดกาวเรียบร้อยนะคะ อัดกาวเรียบร้อยเลย อกสามสิบแปดนะคะ อกสามสิบแปด หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ มาอีกนะคะตัวนี้นะคะ อันนี้อกสี่สิบนะคะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวยแท้แน่นอนแบ่งปันท่านสุดๆนะคะ เราก็มาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ สุดๆ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สุดๆเต็มที่แบ่งปันกันไปนะคะ สินค้าทุกอย่างอันไหนลดได้เราก็ลดลดลดพิเศษไปเลยนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ และเรามาอีกนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อสูทเลยนะคะ เสื้อสูทตัวนี้จริงๆต้องขายสาม สองพันห้าหรือ สามพัน กว่า มันเป็นเสื้อสูทตัดด้วยงานปานีตเลยนะคะ ตัวนี้อก สี่สิบหก นะคะ ใหญ่กว่าวรดานะคะ วรดามีสองตัวนะคะ เอาไปไว้ใส่ใส่สบาย วรดาให้ท่านพิเศษ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ number แปดนะคะ แบ่งปันให้ท่าน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สวยค่ะ ผ้าตัวนี้ตัดด้วยงานละเอียดสวยงาม ตัดด้วยช่างฝีมือนะคะ กระเป๋านี่ก็เปิดออกมาได้ กระเป๋านี่ก็อัดเข้าไปได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีขอบ ขอบเป็นแบบทรงเสื้อสูทแท้แน่นอนจริงเลยนะคะ วรดาให้ท่านพิเศษเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสุดๆไปเลยนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ และเราก็มีกระโปรงตัวนี้เหลืออยู่หนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าวรดาขายไปแล้วนะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย วรดาจัดโปรให้ท่านอยู่นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วรดาได้ กำไรไม่มากแต่อยากขายให้ท่านถูกๆ อันนี้ เอวสม็อก เชิงจกนะคะ ให้ท่าน แปดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เหลือตัวเดียวเท่าที่โชว์นี้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ตัวนี้นะคะในหุ่นเป็นกระโปรง A นะคะ ตัวนี้เอวยี่สิบแปดใส่ได้ถึง ยี่สิบเก้า นะคะ จากราคา หนึ่งพันแปดร้อย แล้วให้ท่าน หนึ่งพันสองร้อย บาทสุดๆไปเลย ตัวเอวสามสิบสาม สามสิบสอง วรดาขายไปแล้วนะคะ เหลือตัวนี้ตัวเดียวนะคะ หากท่านใดสนใจก็ทักมา หากท่านใดอยากได้ก็โอเคนะคะ แล้ววรดาก็มีตัวนี้นะคะ สปายนะคะ สปายจิตรดาตัวนี้เอวสามสิบสี่เหลือตัวเดียวเพราะส่งไปตัดแล้วยังไม่มา จริงๆตัวนี้ต้องขาย พันแปด พันหก วรดาก็มาแบ่งปันท่านเลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สวยจริงๆ อันนี้เอวสามสิบสี่ ขยับออกสามสิบห้าก็ได้ ขยับเข้าก็ได้นะคะ เพราะว่าเหลือผ่าไว้แน่นอนนะคะ เหลือผ้าไว้นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ สปายจิตรดา number เก้านะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ท่านใดสนใจสินค้าเหล่านี้สวยจริงผ้าคามแท้ก็ให้ทักทายมาจากช่องวรดาผ้าคามที่จังหวัดสกลนครนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าเรามีจริงพร้อมขายแน่นอนตรงปกนะคะ สินค้าของเราชัดเจนทุกตัวทุกตัวนะคะ วันนี้เราก็มายกแบ่งปัน วันนี้เราก็มาเอาสินค้าผ้าคามแท้ให้ท่านเลยนะคะ หากท่านใดสนใจก็รีบทักมาโทรมาก็ได้จากเบอร์โทรหรือ add ไลน์มาเลยก็ได้นะคะ ท่านใดที่สนใจให้แคปมาแล้วก็ส่งมานะคะ ส่งมาให้วรดาหรือแม่ๆท่านใดที่ไม่มีไลน์ก็โทรมา ดู อี พี แล้วก็ number เท่านั้นท่านจะได้สินค้าชัดเจนนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมและสำคัญให้ท่านฟังราคาด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวรดาผ้าคามที่จังหวัดสกลนครนะคะกราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะ